สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้แม่โอจะพามาเก็บผักนะคะ ผักนี้เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะว่าคืออะไร นี่ค่ะ พ่อเลบอกว่าเรียกว่าเถาคันนะคะ เราจะเก็บลูกเขียวๆอย่างนี้ค่ะ ไปเก็บไปแกงส้มค่ะทุกคนนี่ เป็นลูกเขียวๆแบบนี้เนาะ นี่เขาจะเป็นเถานะคะ เป็นเถาแล้วก็มีลูก กลมๆเขียวๆเนี่ยค่ะ นี่ก็ด้วยนะคะ แม่โอมาเก็บที่ป่าข้างบ้านค่ะ ป่าแบบข้างทางแถวบ้านนะคะ ริมถนนเลย นี่ค่ะ มาเก็บแบบนี้นะคะ นี่แบบเถาเขาก็เลื้อยไปตามต้นไม้ต่างๆนะคะ แต่เราจะเก็บเฉพาะอันที่เป็นลูกกลมๆเขียวๆนะคะ เอาไปแกงส้มกันนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวแม่โอเก็บเสร็จแล้วให้ดูกันอีกทีนะคะ เถาคันจ้า ไปดูนะคะ ว่าจะแกงส้มกันแบบไหนเนาะ ใส่อะไรแกงนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับองศาพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำแกงส้ม ซึ่งองศาจะไม่กินนะครับ องศาก็จะมาพูดช็อตสั้นๆคือรีวิวพวกนี้นะครับ
มีผักอะไรบ้างลูกแกงส้มวันนี้จะใส่
มีผักอะไรบ้างเหรอครับ คืออันนี้คือออดิบ อันนี้คือกาหล่ำแต่หน้าแต่เหมือนบรอกโคลี่ที่เพื่อนๆรู้
คือ
มันคือ
ดอกกระหล่ำลูก มันคือดอกกระหล่ำลูก
อันนี้คือดอกของกะหล่ำปีนะครับ อันนี้ก็คือก้านบัว และอันนี้ก็คือเถาคันอันนี้พริกแกงแล้วก็ กะปิ นะครับ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ ลิ้นพัน
<laughs> โอเค รีวิวผักเรียบร้อยแล้ว
ถ้างั้นก็ใช้ปลาใช่ไหมล่ะ
นี่นะคะ เถาคันที่เมื่อกี้แม่โอไปเก็บมากับพ่อเลนะคะ นี่ค่ะ เราล้างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตอนก่อนแกงเราก็จะเด็ดเอาเฉพาะเป็นลูกๆนะคะ ลงใส่หม้อไปนะคะ
แล้วองศาก็
เถาคันมันจะมีลูกที่แบบ
มัน บัว
ลูกดำๆแบบนี้เราไม่เอานะคะ พ่อเลบอกว่าถ้าดำๆอย่างเงี้ย
มันจะคัน
มันจะคันค่ะ เราจะเอาแต่ลูกเขียวๆนะคะ ลูกสุกๆอย่างเงี้ย ลูกออกสีแดงๆดำๆไม่เอาเนอะ เดี๋ยวแม่โอจะแกะแต่เม็ดนะคะ ลูกดำๆไม่เอา แกะแต่ลูกเขียวๆค่ะ
อ๋อไม่เอาครับ
นี่ค่ะ
อันนี้มันเหมือนสติ๊กนะ
ผักแบบ ใช่ มันเป็นสายบัวสติ๊กครับลูก
ไอเป็นสติ๊กก่อน
สายบัวแท่ง
อันนี้ก็เหมือนสติ๊กเหมือนกัน
นั่นก็ออดิบแท่ง
มันแจ้งอันนี้ก็คือมันเหมือน
ดอกกระหล่ำ ผักเยอะมากเลยค่ะวันนี้
มันเหมือนอิสุอิใส่นะ
ผักข้างบ้านนะคะ นอกจากเถาคันที่ไปเก็บมา ก็ไปเก็บออดิบมาอีกแล้วค่ะ นี่ แล้วก็มีดอกกระหล่ำ แล้วก็สายบัวนะคะ แกงส้มวันนี้ใส่ผัก4อย่างเนาะ
โอเค
ใส่ผัก4อย่างใช่ไหมน้องสา
ใช่ครับ อันนี้องศาก็ทำให้จำนวนบริเวณซื้อหาสักหัก
สาช่วยหักนะครับ
จะได้มีหลายๆอัน
ส่วนปลาก็ปลาดุกค่ะ
บอก
พ่อเลกำลังทำอยู่แล้วได้ปลาดุกทะเลมานะคะ วันนี้ แกงส้มปลาดุกทะเล พ่อเลกำลังทำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่วันแม่โอเอาผักมาให้ดูก่อนนะคะ ที่อยากจะนำเสนอจริงๆก็วันนี้อยากนำเสนอนี่แหละค่ะ เถาคันนะคะ
เราก็จะลองจิ้มดูนะครับ
เป็นแบบ ผักพื้นบ้านเนาะ ผักพื้นบ้านริมรั้ว บางคนอาจไม่รู้จักค่ะ เถาคันแบบนี้นะคะ ใบแม่โอให้ดูแล้วเนอะที่เราไปเก็บเมื่อเช้าเมื่อกี้นะคะ นี่เราเอาแต่ลูกเขียวๆนะคะ เขาจะเป็นลูกเขาจะเป็นพวงๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่ เป็นลูกเป็นพวงๆแบบนี้ค่ะ
แล้วลูกมันก็
นี่คือลูกเขาเป็นพวงๆเขียวๆหน้าตาดีอยู่นะคะ แต่แบบ แม่โอถ้าไม่รู้จักพ่อเลแม่โอก็ไม่รู้จักค่ะว่าอันนี้มันแบบเป็นผักกินได้เนาะเอามาแกงส้มได้นี่ค่ะ ลูกแดงๆม่วงๆดำๆอย่างนี้เราไม่เอาเอาแต่ลูกเขียวๆนะคะทุกคน
องศาก็จะเด็ดออกมานะครับโอม
ใช่เดี๋ยวเราเด็ดทิ้งลูกดำๆมาลูก
เราต้องใส่โยนทิ้งเลยนะคะ
ใช่โยนทิ้งไปเลยนี่ มันคันค่ะพ่อเลบอกว่าถ้าลูกดำลูกสุกมันจะคันนะคะ นี่เราก็มาเตรียมผักกันหลังบ้านอีกแล้วนะคะ <laughs> องศา องศา ยิ้มหน่อย ผู้ช่วยของแม่โอเอง <laughs> เดี๋ยวตอนแกงแม่โอให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวรอพ่อเลทำปลาก่อนค่ะเถาคันเป็นเม็ดๆเนอะนี่ตอนนี้พ่อเลก็ทำปลาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยว
ปลาวันนี้ที่ได้เป็นปลาอะไรคะพ่อเล
เป็นปลาดุกทะเลนะครับพอดีไปเมื่อกี้ไปซื้อที่บางปะกงมา เขาแบบธงเบ็ดอะแบบธงเบ็ดลาว แล้วก็จะมีได้ปลาดุก แล้วก็ปลากดนะครับเลยเลือกซื้อปลาดุกมาตัวนึง นี่แบบเนื้อแบบเด้งๆแบบสดๆปลายังเป็นอยู่เลยนะครับ
พ่อเลเป็นมือทำปลาของแม่โอค่ะแม่โอทำปลาไม่เป็นค่ะทุกคนแม่โอทำปลาแบบถ้าแม่โอทำปลานะแม่โอก็ซื้อปลามาแล้วก็หั่นหัวทิ้งแล้วก็หั่นแกงเลยค่ะแต่ถ้าพ่อเลทำเขาจะทำละเอียดค่ะ มือทำปลา
เนื้อเด้งๆเนื้อเด้งๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวดู
นี่ปลาที่พ่อเลทำ ปลาดุกทะเลนะคะภาษาใต้เรียกอะไรพ่อเล
ปลาดุกทะเลนี่แหละแต่ถ้า สงขลาฝั่งสงขลาเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกปลามีหลังปลามีหลังอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ปลามีหลัง ใช่
ใช่ใช่ถ้าฝั่งสงขลาฝั่งพัทลุงอะไรเงี้ยจะเรียกประมาณนั้น
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แกงส้มปลาดุกทะเลใส่เถาคันและผักรวมมิตรนะคะ นี่
เดี๋ยวไปดูวิธีแกงอีกทีนึง
นางเอกของเราวันนี้คือเถาคันค่ะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวแม่โอแกงเสร็จแล้วแม่โอให้ดูอีกทีนะคะทุกคน สำหรับเถาคันนะคะ เพื่อนๆ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแกงส้มเราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำมะขามหรือน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็วิธีการทำค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็เอาเถาคันใส่ลงไปก่อนนะคะ ต้มกับน้ำเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วพอเขาเดือดเริ่มแบบตัวเขาแตกความเปรี้ยวเริ่มออกแล้วเราก็ค่อยใส่พริกแกงค่ะ นี่วันนี้แม่โอมาแกงในบ้านนะคะ เพราะว่าเตานอกบ้านวันนี้ฝนมันปรอยๆค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนเข้าหม้อ วันนี้ก็เลยมาแกงในบ้านนะคะ นี่น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวสักครู่แม่โอก็ใส่เถาคันลงไปเลยนะคะ แล้วก็พอตัวเถาคันเขาเริ่มแตกเราค่อยใส่พริกแกงค่ะ นี่น้ำร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เดือดแล้วค่ะ นี่พริกแกงนี่แม่ตำเองนะคะ แม่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ แม่ของพ่อเลนะคะตำเองค่ะทำเองเลย แล้วก็แม่โอก็ห่อกลับมาด้วย เอาไว้แกงกินกันร้อนๆค่ะ แกงเองในบ้านจ้ะ โอเค น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่เถาคันกันเลยนะคะ นี่แม่โอใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เถาคันลงไปค่ะ พอให้เขาได้สุกๆ แล้วก็คนๆบี้ๆเขาหน่อยๆนะคะ ให้ความเปรี้ยวเขาออกแล้วค่อยใส่พริกแกงจ้ะ นี่นะคะทุกคนเถาคันเขาเริ่มนิ่มเริ่มสุกแล้วค่ะแล้วก็คนไปแล้วก็บี้กับข้างหม้ออย่างนี้ไปนะคะ แบบพอกลิ่นเปรี้ยวเขาเริ่มออกเนี่ยกลิ่นเปรี้ยวเริ่มออกแล้วก็ค่อยใส่พริกแกงเลยจ้ะเนี่ยเดี๋ยวแม่โอใส่พริกแกงเลยนะคะ
ต้มไก่นะครับแม่โอ
ตอนนี้ก็แกงส้มใส่ผักไปหมดแล้วนะคะผักล้นหม้อมากๆเลยค่ะผักเต็มหม้อเลยมองไม่เห็นปลาเลยเดี๋ยวค่อยเห็นปลาตอนตักขึ้นมานะคะทุกคนเดี๋ยวตักให้ดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงส้มแม่โอเรียบร้อยแล้วนะคะแม่โอชิมแล้วแต่ว่าก่อนปิดฝาหม้อแม่โอจะบีบมะนาวลงไปสักหน่อยนะคะเพื่อความหอมค่ะเพื่อว่าแบบจี๊ดจ๊าดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวตักให้ดูกันค่ะทุกคน ทุกคำค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงส้มเถาคันปลาดุกทะเลนะผักรวมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่แกงส้มร้อนๆเลยนะคะ นี่ที่เป็นเม็ดๆก็คือเถาคันนะคะเถาคันเขามีรสชาติเปรี้ยวเวลาแกงก็ไม่ต้องใส่มะนาวไม่ต้องใส่มะขามนะคะแต่แบบแม่โอแอบบีบมะนาวไปเพื่อความหอมนะคะนิดหน่อยนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วน่าทานไหมคะทุกคนมาทานข้าวกันค่ะ ข้าวสวยร้อนๆแกงส้มแกงใหม่ๆนะคะกับผักสดๆจ้านี่จ้า ชวนมาชิมนะคะแกงส้มเถาคันค่ะ เป็นไงคะทุกคนน่าทานไหมคะ วันนี้เมนูแกงส้มเถาคันนะคะ ยั่วๆจ้าทานข้าวกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ